เธอคือเทวดาเทวดา
ออกวงด้วยออกวงด้วย เสียกวงป้าผู้หญิง กวงไม่ได้ปั้มทั้งหน่อยหนึ่งกูกำลังฉึกกริ้งฉึกกริ้งเป็นลมอยู่ในห้องน้ำรู้ตัวอีกทีน้องก็กรีดกรีดแล้ว
แล้วน้องเขากรีดกรีดท่าไหนฮะเสื้อผ้าถึงได้หลุดเลยขนาดเนี้ย
เออ
ทุกท่า
โอ้โหเห็นเบิ่มขนาดนี้ฉวยโอกาสไร้ยางอายไอ้ไอ้ไอ้เลว
โอ้ยเสียเสียแรงที่นับถือแล้วบอกว่ารักษาซูชิเท่าชีวิตเสียทำแบบเนี้ยหมายความว่าไงไอ้ ไอ้ชั่ว
โอ้ยกวงยังไม่ทำอะไรเลย
โอ้ยเลว
ไอ้ชั่ว
เมื่อกี้บอกทุกท่า
ทุกท่าหมายถึงกวงตะเกียกตะกายโถชักโครกทุกท่าเพื่อเอาชีวิตรอดไว้
ไม่เชื่อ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 
ไอ้ จะโวยวายไหมวะเดี๋ยวคนอื่นเขาได้ยินเข้าใจกวงผิดอีก
โอ้ยใครจะมาได้ยิน
ฉันนี่ไงที่ได้ยิน
ไอ้จอดได้ยินตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วตั้งแต่ทุกท่วงท่าจนเสื้อผ้าหลุดอย่างนี้ไง
แล้วทำไมไม่มาตั้งแต่เสี่ยกวงมันบอกว่าฉึกกลิ้งฉึกกลิ้งเป็นลมในห้องน้ำไปแล้วอ่ะ
นี่ไอ้ฉึก ไอ้เงินไอ้ทอง ฉันเข้าใจแกสองคนดีเพราะแกสองคนเนี่ยหัวอกเดียวกับฉัน ไอ้เสี่ยกวงเนี่ยมันเลว ชั่วไป ตำต้มโสมมเสียแรงที่เคยนับถือ
นี่ขนาดมึงนับถือนี่มึงด่ากวงเป็นยวงเลยเหรอวะ
ครับ
ไปอย่าไปยุ่งกับมัน ไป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 หลบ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 
กวงงงไปหมดแล้ว
พี่ พี่กินน้ำทำไมอ่ะ
มันจะได้ไม่ง่วงครับ
ชัดเลยชัดเลยเห็นไหมผมบอกแล้วโอ้ เราง่วงเลยครับ
พลอยใสตั้งสติหน่อยได้ไหมลองคิดตามผมนะว่าพี่เขาจะมอมยาคุณทำไม
เดี๋ยว พลอยใสครับพลอยใส หรือว่าเขาจะรู้ว่าคุณพลอยใสเนี่ยมีเงินสี่หมื่นอยู่ในซองสีน้ำตาลแล้วก็ซ่อนไว้ในกระเป๋าถือคุณเนี่ย ดูสิซิปก็ไม่มีหยิบง่ายๆเลยนี่ถ้าเกิดเขารู้นี่เขาเอาไปแน่ๆเลยครับ
ไม่เอาหรอกครับ
ว้าย
นี่พี่เขาไม่เห็นจำเป็นต้องเอาเงินคุณซะหน่อยอ่ะ
หรือว่าหรือว่าเขาเขาไม่ได้อยากได้เงินคุณพลอยใสแค่อย่างเดียวอะครับ
พี่พี่พี่ว่าพี่รู้นะ ว่ามันอยากได้อะไรพี่ว่าให้มันไปก็ได้ ของพี่ใช้บ่อยแล้วอะ
แต่ของฉันน่ะใช้เดือนละไม่กี่ครั้ง ก็พอมั้ง
แต่ว่าของพี่ถึงใช้บ่อยแต่มันก็ยังดีอยู่นะ
อ๋อดีเดี๋ยวนะ ขอโทษนะพลอยใสไอจะว่าไหมถ้าจะถามว่าที่พูดถึงอยู่เนี่ย พูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่เหรอครับ
มือถือไงคือ พี่เขาอาจจะไม่ได้อยากได้เงินอย่างเดียวก็ได้อะแต่อยากได้มือถือด้วยอะอะไรเงี้ย
โอ้ยมีสติหน่อยได้ไหม
ใช่ใช่ตั้งสติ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  ตั้งสติตั้งสติ
ใจใจใจ
ฮัลโหล
มันจะวางแผนปล้นเราเปล่าวะเนี่ย
พี่จ่าเหรอคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะพี่ อ๋อ นั่งแท็กซี่เอ่อเขียวเหลืองค่ะพี่สีเขียวเหลืองค่ะทะเบียนมช สามห้าห้าศูนย์ค่ะ
ตำรวจก็เอาด้วยเหรอเนี่ยสวยแล้ว
โอ้โห จิ๊บจิ๊บแฟ่ด้วยแหมนึกว่าราชสีห์ซะอีก
โอ้ที่แท้จะนกจิ๊บจิ๊บปุ๊บแปร่ ไอ้ที่ร้องจิ๊บจิ๊บนี่ลูกนกกระจอกเทศในท้องอนาคอนดาของพวงไว้
โอ้โห เบื่อเอ้ยไม่ได้ทำอะไรเขาสักหน่อยทำไมจะมาระแวงอะไรกันอยู่ได้
ไอ้เงินไอ้ทอง
ครับพี่
นี่แกสองคนรู้เหรอวะ ว่าในตะวันออกกลางอ่ะมันมีกฎหมายตาต่อตาฟันต่อฟัน ใครที่กระทำผิดแบบไหนมันจะต้องโดนลงโทษแบบนั้น
ถ้าขโมยนะพี่
ก็ตัดมือไง
เอาถ้าวิ่งราวแล้วพี่
ก็ตัดขาเลย
ถ้าข่มขืนล่ะ
มันจะต้องโดนตัด ต้นตอที่มันก่อเหตุ
ไม่กลัวหรอกเว้ยที่นี่ประเทศไทยเขาไม่มีกฎหมายอย่างนี้สักหน่อย
ขอโทษนะครับพี่แต่ความจริงที่สำคัญกว่ากฎหมายตัดต้นเนี่ย มันก็คือศีลธรรม
ใช่พี่ถ้าใครทำผิดแบบไหนมันต้องโดนแบบนั้นต้องโดนเต้เต้เต้
แล้วก็ตัดตัดตัด
แล้วต้องเต้เต้ ตัดตัดตัด
มันมีศีลธรรมตรงไหนเนี่ย มีอะไรก็พูดกันไปสิ
สมมุตินะครับสมมุติ สมมุติว่ามีผู้หญิงมาหาว่าเราเนี่ยไปปั้มเขาจริงๆสมมุตินะครับสมมุติสมมุติว่าเราปั้มจริงๆน่ะ ทำไมเราจำอะไรไม่ได้เลยล่ะโอ้โหเสียดายจังพวกเราเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยหรือพวกเราเป็นอัลไซเมอร์วะ พวกเราตายด้านไง
อ้าวไม่ใจตายตายด้านทำไมตายกันพร้อมกันสามคนเลยล่ะครับ
เออเขาเรียกว่าตายสามด้านไงงอก
โอ้ย แบล็กเมย์ไงไม่รู้จักหรือไง
แน่แน่เลย
แบบว่า
งานเนี่ย พวกเราอาจจะโดนแบล็คแฮนด์ก็ได้
เฮ้ยเขาเรียกแบล็กเมย์เว้ย ไอ้แบล็กเมย์แปลว่าอะไร เออแปลว่ารถเมย์ไงงอก
อ๋อ
โอ้มันทำ ย่ำยีเขาแล้วอยากลูกเขาไปแบล็กเมย์
นี่ เคยฟังอะไรรู้เรื่องบ้างไหมเนี่ย
เฮ้ย ไอ้พวกแล้ว เฮ้ย ฉันน่ะรู้ความจริงจากน้องเอ็กซ์หมดแล้ว ว่าพวกแกเนี่ยข่มขืนผู้หญิงแล้วไม่รับผิดชอบ
เฮ้ยข่มขืนได้ไงวะในเมื่อหน้านี่กวงยังจำไม่ได้เลย
เดี๋ยวช่วยเตือนความจำให้
คนหน้าแบบนี้ไง
เฮ้ย น้องเอ็กซ์มามาชึกกริ้งชึกกริ้ง
โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ จ่าลอยเนี่ยนะ เป็นแชมป์แม่นปืน ยิงวันละร้อยศพถลกหนังวันละเจ็ดสิบลาย บางรายเนี่ยนะยังไม่ตายควักหัวใจออกมาสดๆเลยเลือดยังไงเอาปิดปิดอยู่เลยนะ
พลอยใส ตำรวจที่ไหนเขาทำแบบนี้
ไม่ใช่ตำรวจหรอก
เอาเราโทรหาใคร
จ่าลอยอาหารป่า
ขอโทษนะพลอยใสรั่วปะเนี่ย
นี่บางรายเนี่ยนะโดนทุบหัว โอ้ยยังไม่ทันได้ตายเลยโดนเอามายำสดๆอ่ะโอ้ย
ตับตับแอกแล้วตับแอกอีกแล้ว
มันกะจะให้เราสลบแล้วทุบหัวเราโป๊ะโป๊ะโป๊ะแน่เลยอ่ะ อะไร
อะไรนะ
อะไรอะ
กั้นหายใจ
นี่ ถ้ากลัวมากก็ลงไปเลยปะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจอดจอดเลยฉันจะลงตรงนี้ฉันจะลงตรงนี้จอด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 
อยู่แบบนี้จะจอดทำไมไม่จอด
ก็พวกเราบอกให้จอดไงเราจอด
ไม่จอดเออ เออนี่ครับผมว่าในสถานการณ์แบบนี้นะครับต้องขอความช่วยเหลือครับ
เหรอเหรอ
ต้องต้องต้องปาของให้รถคันอื่นสนใจเราครับ
เฮ้ย
ใช่ใช่
ปายังไงอะเราปายังไง
ก็ก็ปาหาหาอะไรปาก็
หาอะไรปาเหรอ
หาอะไรปา
หาอะไรปาเหรอ
คือแบบ
ปาอย่างนี้ไง
อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
คือเทวดาเทวดาเทวดา